สวัสดีครับ พบกับผม Sir Uric อีกครั้งนะฮะ กลับมาพบกับ RimWorld นะฮะ วันนี้เรามา ดูว่าเราสามารถ ใช้ชีวิตบนดาวดวงนี้ได้อีกนานแค่ไหนฮะ ตอนนี้ก็ ใช้มา สองปีละ ซึ่งก็ค่อนข้างนานละ ในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมาก็มีทั้ง สงคราม แล้วก็คนเราก็ป่วยมั่งอะไรมั่งมากมายนะฮะ จากห้องที่เต็มไปหมด เพื่อไว้สำหรับคนของผมนะ ตอนนี้เราเหลือกันเพียงแค่ เจ็ดคนเท่านั้นนะครับ จากการสูญเสียจาก สงครามมั่ง จากการป่วยมั่ง จากอะไรมั่งนะฮะ ทีนี้ผมก็รู้สึกว่าดาวดวงนี้ยิ่งอยู่นานไป ยิ่งอันตรายนะฮะ มันยิ่งทำให้เรานี่ เสี่ยงเข้าไปสู่ การสูญสิ้นของเผ่าพันธุ์ของเรานะฮะ เราต้องรีบ ย้าย ออกไปโดยด่วน ทีนี้ผมก็รวบรวมวัสดุต่างๆ จนสร้างยานได้ เสร็จสมบูรณ์ เราก็ว่าได้ แต่รูปลักษณะอาจจะไม่ค่อย เหมือนจะใช้งานได้เท่าไหร่ เหมือนจะใช้งานไม่ได้นะฮะ แต่จริงๆแล้วมันใช้งานได้นะครับ ทีนี้เสื้อผงเสื้อผ้าผมก็เยอะแยะมากมายในการซื้อขายเงินทองมากมายนะฮะ แต่ผมถ้ายังมีเหตุการณ์ที่เลวร้ายขึ้นมาอีก ผมคงตัดสินใจที่จะ ทิ้ง โคโลนีนี้ไปนะฮะ ต้องย้ายออกจากที่นี่แล้ว นี่ผมคิดว่าอย่า ถ้าจะอยู่ต่อสักพักก็ต้องสร้าง การป้องกันที่แน่นหนากว่านี้หน่อยนะครับ ซึ่งจริงแล้วปืนคอนี่ ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ มีประโยชน์น้อยถึงน้อยมากครับ ลักษณะของ คนของเราเนี่ย ถ้าเป็นอย่างนี้แสดงว่ามัน มันมาเจ็บอยู่ข้างในนะฮะ ดูตาเสียงสองข้างเลยแต่พอเห็นได้อยู่นะฮะ ก็ผมก็ยังใช้งานเขาอยู่เรื่อยๆ ไม่ได้หักโหมอะไรมากมายนะว่าตอนนี้เราไม่มีหมอที่เก่ง เราเกิดการทำการผ่าตัดเนี่ยอาจจะทำให้ คนของเราสูญเสียได้นะครับ ตอนนี้ผมพร้อมแล้วล่ะ พร้อมที่จะอพยพแล้ว แต่ผมรอเรือสินค้ามาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ผมจะขายของพวกนี้ให้หมดเลย จะไม่เก็บไม่ละ แล้วก็จะซื้ออะไรมา ใช้หน่อย ง่ายๆ ผมจะสร้างทิ้งไว้เฉพาะ อ่า ป้อมปืน เพื่อ ไว้ป้องกันที่ใครก็ตามแน่ที่ต้องการที่จะมายึดบ้านหลังนี้แน่ ต้องมีอุปสรรคนิดหนึ่ง ตอนนี้มียานมาละ โอเค ดูซิว่ามีอะไรมาขายมั่ง มีดาบมีอะไรมาเยอะแยะหมดแต่ไม่ใช่สิ่งที่เราต้องการนะครับ สิ่งที่เราต้องการคือแร่ แร่เหล็ก อันนี้ไม่มีอะไรที่เราต้องการมาขายเลย ซากศพมากมายกองนึกเต็มเมืองไปหมด ตอนนี้ผมจะฝังศพเสร็จแล้วก็ จะขออำลาดาวดวงนี้นะฮะ ดาวมฤตยูดวงนี้ก็ ไม่ใช่ที่ที่อยู่ของคนดีๆอย่างผม <laughs> การป้องกัน ที่ดีที่สุดก็คือ ปืนกลนะฮะ จริงๆแล้วเราสามารถบีบให้ อ่าจบได้ภายในหนึ่งปีเท่านั้นนะ หรือน้อยกว่านั้นนะครับ แต่ผมเล่นเอาเรียนรู้ด้วย โอ้โห เป็นไร อ๋อ เขาเป็นอย่างนี้แล้วว่าเขา ทำงานหนักเกินไป ทำงานหนักนิดนึงก็ไม่ได้นะ คนนี้เขา เขาคือร่างกายเขาไม่ปกติอะ พูดง่ายๆ มียานผ่านมาอีกลำหนึ่ง คนนี้ว่างอ่ะ ไปดูสิ คนนี้ลำเดิม อือหือ มีทาสมาขายด้วย แล้วก็อันนี้ผมไปเก็บได้จาก อันนี้เป็นของมีค่ามากมายนะ เก็บได้จากยานหนอนนะฮะ จริงๆเราใช้แค่อันเดียว แล้วก็เสร็จ แล้วก็พอยึดได้มานี่ ซึ่งมีราคาแพงมากเลย ซื้อแพงนี่ แต่ถ้าขายนี่แพงเนี่ย สามพัน เงินผมมีเงินเป็นหมื่นละ มีซื้ออะไรได้หมดเนี่ย อยากได้ขาได้อะไรได้หมดนะเนี่ย อาร์มเอิม แต่พวกนี้เยอะแยะหมดแต่ไม่ได้ แต่เขาไม่รับซื้อ ขายไปเลย เพราะว่าเราสร้างยานเสร็จแล้วนะฮะ ตอนนี้เงินทองมหาศาล จะทำอะไรได้หมด นี่คือหลุมศพที่ ทั้งสงครามทั้ง ป่วยตายทั้งอะไรนะ ส่วนใหญ่เป็นสงคราม คือพวกนี้คือข้าศึกที่มาเยี่ยมบ้านเรานะ นี่คือหลุมฝังศพสุสานของพวกเขานะฮะ จริงเราสร้างเตาเพื่อเผาก็ได้นะ แต่เรา ทำเป็นหลุมเนี่ย ผมชอบสะสมศพ <laughs> ดูโหดร้ายไงไม่รู้ นี่อาหารผมก็ส่วนใหญ่ก็ อาศัยการซื้อเอานะฮะ เมื่อเราเงินเยอะแล้วเราไม่ต้องปลูกปลูกปลูกผัก เราซื้ออย่างเดียวเลย สบายกว่าเยอะ โอเคแหละ ผมว่าได้เวลาละที่ต้องอำลาพักจากดาวดวงนี้ว่าไม่มีอะไรทำละ มีแต่จะ อยู่ไปก็เสียเวลาเปล่านะฮะ คนของเราก็เริ่มร่อยหรอออกมาเรื่อยๆละ ผมเอาคนที่ว่างงานก่อนในคนแรก มาขับยานแล้วกัน เดี๋ยวผมเห็นคนป่วยคนหนึ่ง อ่า เข้าไปแล้ว ของเยอะแยะมหาศาลไม่เป็นไร อันนี้ไปนอนในยานเลยแล้วกัน เราไม่เก็บ เราไม่สนใจครับ เพราะว่ายานไม่มีที่ขนเลย เดี๋ยวให้พวกเขานอนที่นี่เป็นคืนสุดท้าย อุ้ย ดันมีข้าศึกมาทั้งนั้น เอ้า กดทิ้งไปทำไมเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย อืม ไม่ใช่ข้าศึกครับ จะเป็นกระต่ายหรือเปล่า ขอให้เป็นกระต่ายหรือกระรอกก็พอนะฮะ ผมดันไป กดทิ้งซะงั้น ไม่ได้อ่านเลย โอเค เราทยอยคนเข้ายานดีกว่า อืม <laughs> ในเหลือที่ว่างอยู่หนึ่งที่นะฮะ สำหรับ กีนิวของเรานะฮะ นี่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรหรอก อยู่คนเดียว โอ้ อาหารการกินเต็มไปหมดเลย ดูจากสภาพแล้วนี่คือ ที่อยู่ที่นี่ของผมเนี่ยอยู่ได้อีกเป็นสิบสิบปีเลยนะฮะ แต่เราอยู่แค่ สองปีก็พอละ <laughs> การเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็วมากเลย อ๋อ มีคนป่วยมีคนหนึ่ง ทำไงดีคนป่วยเนี่ย ยังไงเราก็ไม่มีที่ว่างสำหรับ คนป่วยขึ้นอยู่แล้ว อาจจะดูโหดร้ายไปนะฮะ ผมจะจับคนป่วยมา ขังไว้แล้วก็ผมก็จะขึ้นยานหนีไปเลย ดันมา ตกอะไรตอนนี้ไม่รู้นะ ยิ่งเหลือคนอยู่คนเดียวด้วย การสร้างแคป เอ้า มีข้าศึกมา เอากดจริงแล้วผม อะไรวะ ข้าศึกมาตรงไหนวะเนี่ย มันก็ลอกกระต่ายแล้วมั้งครับ โอ้นี่ของแท้ มาเพียบเลย งั้นเราคงช่วย ไม่ได้แล้วฮะ ผมขอ ไปเลยแล้วกันนะฮะ จะดูก่อนว่ามันจะทำอะไรกับ คนนั้นหรือเปล่า มันรอที่นี่ รอที่นี่ เออ โอ้โห มากันเป็นกองทัพเลย ดูอาวุธที่เขาถือดิ มีเป็นเพียงปืนหน้าไม้แล้วก็ธนูแค่นั้นเองนะฮะ เป็นพวกที่ไม่ค่อยวิวัฒนาการเท่าไหร่ แต่ผมคงสู้คนเดียวคงสู้ไม่ไหว อือหือ มาเป็นกองทัพเลยพี่น้อง มาแล้วมาแล้ว โอ้โห ลืมไปว่าอยู่คนเดียว เข้าบ้านสิครับ ขอดูก่อนนะฮะ โอ้ธนูยิงไกลว่ะ มีเจ็บกันบ้างแล้วฮะ หนีไปหนึ่งละ อืม มันมาหลบยิงอยู่ บนยานผมเลยอะ โอ้ยิงไกลว่ะ มันเอาบุกตรงที่ผมทำปืนไม่ค่อย แน่นหนาเท่าไหร่นะ อ๋อ บุกกันใหญ่เลยเว้ย ยานเราเสียหายนิดนึง หนีไปอีกคนละ เจอ headshot เจอ headshot เข้าไปมึงเป็นไง โอ้ยังสู้อยู่นะฮะ โอ้ปืนผมเริ่ม โอ้ปืนพังไปลูกกระบอกเลยละ อืมเป็นประจำการไม่ยอมออกเลยเว้ย ไปหนี <laughs> โดนยิงแล้วหนี นึกว่าแน่ ตายไปเยอะฮะ ปล่อยมันไป ให้มันสู้ปืนเราไปนะ โอ้ จะพังอีกละ อืม แตกไปอีกหนึ่ง จะบุกฝั่งไหนวะเนี่ย มันเยอะเกินไปนะ เดี๋ยวรอน้อยๆก่อนเดี๋ยวออกมาสด เอาไปตอนนี้โดนธนูยิงหัวแตก น่าจะบุกฝั่งนี้นะ ได้มันๆน่ะ โอ้โห ยาผม แตกละ แตกไปสามปืนแล้ววันนี้ ได้เวลาแล้วครับ ได้เวลาตลบหลังละ อื้อหือ อืม โดนแล้วผม โดนแล้วผม หน้าไม้สู้ปืน กูจะรู้จริงๆ แต่เราอยู่ที่โล่งไง ดูสิ เรียบร้อยไปหนึ่ง โอ้ ผมโดนแล้ว ผมโดนแล้ว อุ้ย นี่ยิงแม่นว่ะ โอ้ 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 ไม่โดนอีกแล้ว หลบก่อนดีกว่า บาดเจ็บละ โอ้ พวกหนีมาละ หนีอยู่แล้วมึง โอ้จริงก็หนี บาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะ เดี๋ยว เปลี่ยนตัวก่อน ตามค่ายหมดเลย งานปลูกบ้านครัวมึง มีใครอีกไหมยังไม่ตาย มีใครอีกไหม หืม ผมว่าเราช่วยเธอไม่ได้หรอก มันทรมานเกินไปที่ปล่อยให้เธออยู่นี่นะฮะ เราเธอไปให้เธอตายอยู่ในห้องขังดีกว่า ลาก่อนสาวน้อย ฉันต้องไปแล้ว โอเคนะฮะ ได้เวลาต้องอำลาพาจากดาวอันป่าเถื่อนนี้แล้วนะฮะ ซากศพและ ทุกชีวิตข้าวของทุกอย่างเราต้องทิ้งไว้ที่นี่นะฮะ เราต้องไปอาศัยอยู่ โลกใหม่หรือดาวโลกของเราเพื่ออยู่อย่างสันตินะฮะ ไม่ชอบความรุนแรงอย่างนี้เลย มันโหดร้ายเกินไปนะฮะ โอเคไปกัน อือหือ มาติดอีก ติด ติด ติดอะไรเขาเรียกว่า ติดนักโทษอยู่คนหนึ่งไม่สามารถทิ้งได้นะฮะ ไม่ทิ้งก็ไม่ทิ้งครับ ผมไม่ทิ้ง ผมจะไม่ทิ้งเธอ ผมจะฝังเธอที่นี่แหละ สังหารเลยนะฮะ เดี๋ยวเราเธอตื่นก่อน ฆ่าตอนนี้ไม่ได้ ต้องฆ่าตอนตื่น ช่างมัน สังหารนักโทษก่อน ค่อยไป ไม่ยอมตื่นสักทีวะ ต้องรักษาให้ลุกมาได้ก่อนค่อยฆ่าแล้วเนี่ย แล้วมึงเป็นหมอปะเนี่ย วิกเตอร์ เป็นหมอด้วย เป็นหมอด้วย ได้อยู่ เออ เรียบร้อยครับ ตายแล้ว เมื่อตายแล้วเราก็ ทำอะไร ผิง โอ้ย มีอะไรทำ นึกว่าจะไปกินข้าว โอเคฮะ ไปจริงๆแล้วทีนี้ ไม่ไหวจะรอ ได้เวลาแล้วฮะ ได้เวลาที่เราต้องจุดชนวนแล้ว ถ้าผมจุดชนวนก็คือ เกมนี้ก็คือจบนะฮะ ข้าวของทั้งหลายทั้งแหล่ที่มีอยู่ เยอะมหาศาลหมด เงินมีเป็นหมื่นนะฮะ ก็ไม่ได้ใช้ฮะ ผมขอจุดชนวนแล้วก็อำลาดาวอันป่าเถื่อนนี้ไปก่อนนะฮะ โอเคนะครับ ออกจากห้วงอวกาศไปเรียบร้อยแล้วฮะ ยานผมก็ไม่เหลืออยู่แล้ว ไปแล้ว เหลือเพียงซากศพแล้วก็ไม่มีอะไร ตอนนี้ไม่มีใครทำอะไรละ เหลือเพียงเราและซากศพแล้วก็ปืน ผมว่าคงไม่มีอะไรที่ผ่านมาในแถวนี้นะฮะ คงไม่มีอะไรผ่านมาแถวนี้ หิมะก็ตกโปรยปลายฮะ อ่า ก็ยังไงก็ขอขอบคุณนะฮะ ขอบคุณทุกการรับชมนะฮะ ขอบคุณมากๆนะครับ นะครับ สำหรับการติดตามนะฮะ สำหรับ เอ่อ วิดีโอนี้แล้วก็เกมนี้ฮะ RimWorld นะฮะ ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณมากครับ ทุกการรับชมครับ สวัสดีครับ